แล้วนะครับ สวัสดีนะครับ แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันเอ่อนางวาทินีดินพรมนะคะ เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแชะค่ะ
ครับ อยู่ตำบลอำเภอไหนครับ
อยู่ตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ่านะครับ นี่เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านอบตเนาะให้เกียรติมา วันนี้มาคุยนะครับ มาคุยกับบริษัทโดยตรงนะครับ ท่านเห็นโครงการนี้มีประโยชน์นะครับ ท่านก็ให้ความสำคัญนะครับ นี้เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ สมาชิกที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในหน่วยงานเนาะอยู่ในหน่วยงานดีกว่า <laughs> ยังไม่ขออ้างอิงอย่างอื่นเนาะอันนี้พี่เขาให้เกียรติมากนะครับ เป็นเป็นอบตดีเด่นนะสำหรับผมผมไปส่วนมากผมไม่ค่อยได้คุยนะครับ วันนี้ผมมาคุยงานด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ฝากนะครับ ฝากท่านอื่นนะครับ ที่สนใจโครงการนะครับ อันนี้ท่านมาคุยงานกับผมโดยตรงเลยนะครับ แล้วคิดว่าโครงการแบบนี้ดีไหมครับ ต้องถามก่อน
ดีค่ะ ดีมากเลยเราคิดว่าจะสานต่อให้กับประชาชนอยู่ค่ะ
ตบมือหน่อย
ค่ะ
อ่า
ก็อยากจะไปคุยกับท่านนายกดูค่ะ
นะครับ นี่นะครับ นี่คือความคิดเห็นของของท่านอบตนะครับ ไงก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ